ตำหน่อไม้ส้มกับนึ่งปูนาพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ กับข้าวอีสานบ้านเฮา นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ สวัสดีค่ะ
ครับ
มื้อนี้พามากินข้าวกับตำหน่อไม้ส้มกับนึ่งกะปูนาค่ะพี่น้อง นึ่งปูนา
ปูงามโขง
กับปลานิลทอด ผักหลายๆ มาเด้อค่ะ กินนำกันมาเด้อ ตัวเมียมันจั่งแซ่บ ตำหน่อไม้ส้ม
ซี้น ซี้นปูงามโขง
ปู
โอ้ มันกัน มันจวดจวด
มันเลยเด้อพี่น้อง กะปู หน่อไม้ส้ม มันกะปูงามโค้ง ปลานิลทอด แซ่บคักพี่น้อง ตำหน่อไม้ส้มหน่อไม้ไร่ค่ะ ปูกับมันละตัวเนาะ ตำมันปู มันนี่บ่ตัวนี้ ทอดปลานิล ปีบ่ได้หยัง ได้แต่กะปู ก็เลยทอดปลาตลาด ดีเลยแต่ปูงามโขง
โอ้ย ตัวนี้ปูแม่ มัน
น้ำมันมัน น้ำมันหลายๆ พี่น้อง กะปูแม่ ปูแม่เพิ่นสิน้ำมันหลาย ตัวนี้กะปูตัวผู้เพิ่นสิง่ามใหญ่ๆ เพิ่นจะบ่ค่อยมันคือกะปูแม่ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะพอส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ จั่งพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ